สวัสดีครับวันนี้รายการพิเศษนะครับเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ช่วงหนีเมียมาหน้าไมค์ นะครับตอนนี้เรากำลังแฮงเอาท์อยู่ระหว่าง คุณเก๋นะครับตอนนี้ มี แฮงเอาท์กับเรานะครับตอนนี้มีพี่ปุ้ยนะครับแล้วก็มี น้องเก๋สุดสวยนะครับของมดนะครับตอนนี้มดไม่ว่าง นะครับ มดก็ เข้าไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำโดยที่ไม่ถูสบู่นะครับ ก็ สาระของผมตอนนี้ก็ต้อง ค่อยๆพูดนะครับเสียงดังไม่ได้ ตอนนี้เก๋ก็ร่าเริงอย่างมีความสุขสุดๆนะครับ พี่ปุ้ยก็ เนี่ยดูพี่ปุ้ยนะครับ พี่ปุ้ยก็มีความสุขกับการเลี้ยงลูกไปในยามดึกนะครับ พวกเราก็ว่างๆก็ มาแฮงเอาท์นะครับ อันนี้แฟนคลับพิเศษของผมนะครับที่ชอบติดตามเสมอนะครับ เพราะว่าถึงแม้ผมจะไม่อยู่เขาก็เห็นหน้าผมแล้วเขาก็จะหัวเราะตลอดเวลานะครับ ผม พี่ปุ้ยก็พยายามบ่นนะครับว่าหน้าเราเลี้ยวหรือเปล่าครับหน้าผากเรากว้างไหม โชว์สิวครับมีความสุขของเขาไป นะครับ ก็ตอนนี้ก็ลอยมดนะครับลอยมดอยู่คนเดียว มันมาแล้วครับมันมาก็พร้อมกับ นี่ หน้ากำกามของเขา
หลบหน่อยพระเอกมา มา มา มา
แหม มดก็พยายามจะบอกนะครับว่าครบสี่ user แล้วนะครับ ก็จะประมาณจะพยายามเซ็กโชว์อย่างเดียวนะครับนี่ อันนี้เป็นช่วงหนีเมียมาหน้าไมค์ครับ อืม จ้ะ ก็ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ Google นะครับที่ทำให้เราได้มาแฮงเอาท์รวมกันคราวนี้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับช่วงหลังห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับจะจะมาเจอกันได้ทุกวันนะครับก็จะมีพี่ปุ้ยนะครับหนีผัวมามาแฮงเอาท์นะครับส่วนผมก็หนีเมียมานะครับผมก็จะหนีเมียมาส่วนสองคนนี้ก็อยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมียนะครับก็ไม่รู้จะหนีกันเองยังไงนะครับ ก็ ถ้ายังไงแล้วก็ ติดตามมาได้ในข่าวต่อไปนะครับ